6 อย่างที่ควรสอนลูกเรื่องการเงิน แน่นอนครับว่าพ่อแม่สมัยใหม่นะครับเราก็อยากให้ลูกของเรานะครับมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงรวมไปถึงประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินนะครับแต่ว่าน่าเสียดายครับว่าเรื่องของเงินนั้นเรามักจะไม่ได้นำมาพูดถึงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับของครอบครัว หรือว่าในระดับโรงเรียนนั่นเองนะครับซึ่งบทความนะครับของทางพี่แบงค์ Mr. Messenger ครับได้มีการเขียนรวบรวมไว้แล้วนะครับว่า 6 ข้อที่พ่อแม่ยุคสมัยใหม่นี้นะครับควรจะปลูกฝังเรื่องเงินแก่เด็กๆของเขาตั้งแต่เนิ่นๆควรจะทำอย่างไรบ้างนั่นเองครับข้อที่1นะครับสอนเขาว่าเขาไม่สามารถได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ แน่นอนครับว่าคนเป็นพ่อแม่นะครับเราก็อยากจะให้ลูกในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกสิ่งที่เขาต้องการนะครับแต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการ spoil เด็กๆนะครับหรือ spoil ลูกของเรานั่นเองแต่ก็แน่นอนว่าเราเองคนเป็นพ่อเป็นแม่นะก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการแหละแต่ถ้าทำอย่างนั้นไปนะครับมันจะเป็นการทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะต้องได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการอยู่เสมอนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมาตอนเป็นเด็กเนี่ยจนถึงมาในวัยทำงานจนเป็นพ่อแม่คนเนี่ยเราเองนะครับก็ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการในทุกๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับจะเป็นบทเรียนทำให้เขาเรียนรู้ที่รู้จักการรอคอยหรือแม้แต่ความผิดหวังนะครับทำให้เขาสามารถไปเผชิญกับโลกในความเป็นจริงได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อที่2นะครับสอนเขาว่าถ้าอยากจะได้อะไรนะครับจงอดทนและก็ออมด้วยตนเองนะครับ จากที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าลูกของเรานั้นอ่ะเขาจะไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการเสมอไปเพราะฉะนั้นให้เขาอดทนและรอคอยนะครับแต่การรอคอยอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไปเพราะในชีวิตจริงแล้วเราต้องทำอะไรทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นสอนให้เขาเริ่มรู้จักที่การเก็บออมนั่นเองครับอาจจะให้เขาเป็นค่าขนมในรายอาทิตย์รายวันหรือรายเดือนก็ได้นะครับสอนเขารู้จักการเก็บออมแบ่งสรรปันส่วนทีเล็กทีละน้อยนะครับจนไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่เขาอาจจะได้ของเล่นเนี่ยชิ้นที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นตามที่เขาต้องการและแถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับลูกท่านใดนะครับที่มีอายุโตขึ้นมาหน่อยนะครับนอกจากการเก็บออมและอดทนรอคอยแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มสอนเรื่องไอเดียของการลงทุนไปกับเขาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการอดทนหรือเก็บออมอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งพอในชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นคอนเซปต์เรื่องของการลงทุนเนี่ยถ้าเป็นเด็กในระดับที่อายุ โตขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะเริ่มปลูกฝังเขาในเรื่องแบบนี้ได้นะครับถ้าใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับอาจจะลองให้เขาเข้าไปที่เว็บไซต์ finnomena.com ก็ได้นะครับเข้าไปลองศึกษาในเรื่องของการลงทุนดูได้เช่นกันครับ ข้อ3นะครับสอนเขาว่าการขอเท่ากับการยืมและก็เท่ากับการเป็นหนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรได้มาฟรีๆครับ โดยทั่วไปนะครับยุคสมัยสังคมนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เป็นยุคสังคมของ cashless society นะครับก็คือเราเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเรามักจะไม่ใช้เงินสดแล้วนะเรามักจะใช้บัตรเครดิตบัตรใบเดียวเนี่ยมันสามารถใช้จ่ายซื้อของอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะครับแล้วอยู่ดีก็ไปที่ตู้ ATM เนี่ยก็มีเงินกดไหลออกมาได้เลยเนี่ยเด็กเขาอาจจะไม่เข้าใจคอนเซปต์นะครับว่าจริงๆแล้วไอ้เงินเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเงินที่เราอาจจะยืมมาก่อนนะแล้วเราต้องไปจ่ายในนะสิ้นเดือนนะครับการที่เราจะสอนคอนเซปต์แบบนี้นะครับเราต้องสอนลูกให้เข้าใจก่อนว่าไอ้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากการทำงานหาเงินทุกๆวันที่คุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานเนี่ยนะครับ ข้อที่4นะครับสอนเขาว่าให้เลือกทำงานหนักหรือว่าเรื่องที่จะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ คือคนเรานะครับประกอบไปด้วย2อย่างแล้วกันนะครับในการทำงานที่จะได้รายได้หรือความสำเร็จเนี่ยประกอบด้วย2ส่วน ก็คือในเรื่องของการทำงานหนักมีความขยัน ส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของความสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟถ้า2ส่วนนี้รวมกันแล้วเนี่ยเราก็มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินนะครับแต่ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถเพียงพอให้เราประสบความสำเร็จได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสอนให้เขาเข้าใจว่าถ้าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์มากมายนักสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีความขยันนะครับและก็มีความอดทนอาจจะเริ่มปลูกฝังเขาในสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างง่ายๆนะครับว่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะลองหางานบ้านหรืออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับให้ลองเขาทำดูมันจะเป็นการล้างจานล้างรถแล้วก็ลองว่าให้เขาทำประจำแบบเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ลองให้เป็นค่าขนมสัก5 บาท10 บาทนะครับสอนเขาว่าการทำงานหนักหรือการทำงานต่อเนื่องแบบนี้มันมักจะมีผลตอบแทนอยู่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ควรจะให้ผลตอบแทนที่มากเกินไปนะครับเพราะในโลกของความเป็นจริงเนี่ยผลตอบแทนกับแรงงานที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันเสมอนั่นเองครับ ข้อที่5ครับสอนเขาว่าเงินไม่ได้จำเป็นกับทุกอย่างเสมอไปนะครับ ข้อนี้หมายความว่ายังไงล่ะครับหมายความว่าเราไม่สามารถใช้เงินเนี่ยนะครับซื้อได้ทุกอย่างแน่นอนว่าสิ่งที่เราไม่สามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาสุขภาพหรือแม้แต่ความรักนะครับเราไม่สามารถนะครับใช้เงินในการซื้อเวลาที่อยู่กับคนที่เรารักได้หรือแม้แต่เราอยากให้ใครคนนึงมารักเรานะครับเราก็ไม่ได้สามารถใช้เงินทุ่มเทไปได้ทั้งหมดแล้วเขาจะมารักเรานะครับเพราะฉะนั้นต้องสอนข้อนี้ดีนะครับว่าการได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเพื่อการแลกซื้อได้สิ่งของกลับมาแต่ในเรื่องของความรักหรือความใส่ใจเนี่ยเราอาจจะต้องมอบเป็นความรักหรือความใส่ใจไปให้คนคนนั้นก่อนนะครับเราถึงจะได้สิ่งนั้นกลับมาโดยที่ตัวเงินไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยครับ ข้อ6นะครับข้อสุดท้ายครับสอนเขาว่าเงินทองนะครับเป็นของนอกกายและก็มีคนเนี่ยอาจจะต้องการมากกว่าเรา แน่นอนว่าเราอาจจะอยู่ในสังคมที่มีทั้งคนที่ได้รับโอกาสมากกว่าเราหรือได้รับโอกาสน้อยกว่าเรามีคนที่มีเงินทองมากมายกว่าเราหรือเงินทองน้อยกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะสอนลูกของเราครับว่าในโลกของสังคมที่เราอยู่เนี่ยถ้าเรามีแล้วจนเพียงพอหรือมีแล้วเหลือประมาณหนึ่งเนี่ยเราอาจจะสามารถนำเงินบางส่วนนะครับไปให้คนที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเราและเงินในส่วนนี้ที่เป็นเงินที่สำหรับเราเป็นเงินเล็กน้อยนะแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่มหาศาลนะครับมันสอนถึงการที่เราเสียสละสินทรัพย์หรือว่าเงินของเราบางส่วนการทำงานหนักของเราบางส่วนแล้วก็เป็นการเสียสละที่ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่นที่มากขึ้นรวมไปถึงคนผู้ให้เองนะครับเราก็จะมีความสุขกับการที่เราได้ให้เขาไปนะครับรวมไปถึงว่าถ้าเรามองต่อไปเนี่ยคนที่ได้รับเองเขาก็มีความสุขซึ่งข้อนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าโตขึ้นไปเนี่ยเด็กจะเข้าใจ concept ว่าโอเคเงินไม่ใช่สิ่งจำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างการที่เขารู้จักเสียสละเรื่องของการเงินนะครับเราก็หวังว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับที่ไม่ได้เห็นแก่เงินโดยอย่างเดียวแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวด้วยครับ นะฮะนี่คือ 6 บทเรียนนะครับที่คุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถนำไปเริ่มต้นสอนลูกๆของทุกท่านได้เลยนะครับแต่แน่นอนว่าเรื่องของการสอนหรือการสร้างคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินเท่านั้นเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็นปีๆหลายปีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยใจเย็นๆนะครับแล้วก็คอยให้ความรู้แล้วก็สอนเขาไปเรื่อยๆนะครับทีละเรื่อง2เรื่องแล้วก็คอยดูผลแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับและสำหรับพ่อแม่ท่านใดนะครับที่ดูอยู่และอยากจะให้ลูกของทุกท่านนะครับหรือตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะครับอยากจะเริ่มต้นลงทุนนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้นะครับทั้ง iOS และ Android นะครับซึ่งในตัว FINNOMENA เองนะครับเราสามารถสร้างแผนในการลงทุนได้หลากหลายนะครับทุกช่วงวัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเก็บเงินตามวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับหรือว่าอยากมีเงินเกษียณอยากมีเงินล้านนะครับก็สามารถทำได้นะครับและถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ